สวัสดีครับ วันนี้มา บอกวิธีการวาดภาพ อันดับแรกก็ร่างภาพก่อน แล้วก็ก็ลงสีพื้นสีที่เป็น จีวร นะครับ แล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียด นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดที่เป็นจีวรขึ้น แล้วก็เขียน background เขียน background อ่าแล้วก็เก็บ detail ลงสีใบหน้าก่อนนะครับ ลงสีใบหน้า ท่านพระพรหมวชิระโสพล นะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ ธรรมยุทธวัดบึงพระลานชัยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ลงลงใบหน้ารวมลงแสงลงเงาก่อนนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมาก ตอนนี้กำลังลงรวม เสร็จแล้วขั้นต่อมาก็จะ มาเขียนมือ พระคุณเจ้าเขียนมือโดยลงเงาก่อน แล้วก็ลงแสงเกลี่ยให้กลมกลืนก่อนนะครับ แล้วก็ลงแขนลงคอ นะครับ ลงคอใส่รายละเอียดเข้าไปแล้วก็เขียนตาลปัตรพัดยศ ให้มีความปราณีตตามแบบ นะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เป็นการ เขียนภาพสีน้ำมันบนผ้าใบขนาด ร้อยคูณร้อยยี่สิบเซนติเมตร นะครับ ในนี้คือ สาธิตการเป็นวิดีโอ การขั้นตอนการลงเงา ที่เป็นขาตั้งตาลปัตรพัดยศ ท่านเจ้าคุณครับ กำลังลงเงา เป็นการสาธิตการลงเป็นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นภาพนิ่ง นะ วิดีโอขั้นตอนการลง นี่ขั้นตอนการเก็บรายละเอียด ตรงมือ โดยการเก็บเงากับแสงเกลี่ยให้กลมกลืนกันนะครับ ไม่ให้มีให้มีความ เป็นปริมาตรขึ้นมา ให้มีความกลมกลืนนะครับ นี่ตาลปัตรพัดยศนะครับ ดีเทลต่างๆ อันไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ก็เก็บรายละเอียดอีกทีครับผม เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับ ใช้เวลาวาดประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ กำลังเก็บรายละเอียดจีวร ให้มีความปราณีต ขึ้นมายิ่งขึ้นนะครับ โดยการแทรกสีนี่กำลังเสร็จสมบูรณ์แล้ว สวยงามมากครับ นี่ภาพต้นแบบครับ นี่สาธิต การเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอ ขั้นตอนสุดท้ายที่เก็บรายละเอียดให้ จีวร นะครับ ให้ ปราณีตที่สุด มีการแทรกสีเพื่อให้ สี กลมกลืนกันมีการผลักระยะ ขึ้นมาให้มีความเด่นชัดขึ้นมานะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็ เซ็นชื่อกำกับนะครับพร้อมที่จะ นำไปใส่กรอบสวยๆนะครับ เพื่อนำไปถวายท่านเจ้า คุณพระพรหมวชิระโสภณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ